โค้ชชาตินะครับสุชาติรุ่งเรืองโค้ชผู้สอนมเกษมบัณฑิตอะคาเดมี่ของเรานะครับได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่นะครับทั้งอาจารย์อธิพลสุวรรณดีนะครับผู้จัดการทีมผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนของเกษมบัณฑิตอะคาเดมี่ของเราทางผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะครับทั้งงบประมาณเรื่องของอุปกรณ์นะครับเรื่องของสนามผลักดันให้น้องๆเยาวชนชุดนี้นะครับมีลีกรายการแข่งขันที่ เป็นมืออาชีพนะครับไม่ว่าเป็นยูทลีกนะครับรุ่น สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็เป็นลีกรองคือเป็นลีกของอินเตอร์นะครับระดับอายุ แปด ขวบถึง สิบสอง ขวบนะครับ สำหรับน้องๆนะครับทุกคนนะครับอยู่ แถวละแวกร่มเกล้านะครับลาดกระบังมีนบุรีนะครับหนองจอกนะครับแล้วก็ละแวกใกล้เคียงที่อยู่บริเวณมเกษมบัณฑิตนะครับร่มเกล้ามุ่งหวังแล้วก็เป้าหมายนะครับของอะคาเดมี่ของเรานะครับคือให้น้องๆมีการพัฒนา
นายอาทิตย์คำภูนะครับผมก็มีลูกชายมาเรียนที่ เค บี ยู Academy นะครับคือเด็กชายเพ็ญบดินทร์คำภูก็เป้าหมายนะฮะที่พาลูกชายมาเล่นบอลที่นี่ให้มีร่างกายที่แข็งแรงนะฮะสุขภาพส่วนเรื่องการที่จะให้เด็กมีความเป็นเลิศเราก็มั่นใจว่าที่เกษมบัณฑิตเนี่ยฮะ มีโค้ชนะฮะมีสนามแล้วมีเส้นทางผมให้ น้องๆทุกคนนะฮะได้ เดิน สิบสาม ปี สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้า เรามั่นใจว่า ถ้าทำเต็มที่แล้วเราสู้ได้ กับทุกที่ครับผม
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพระสิทธิ์แก้วใสครับ เอ่ออายุสิบสองปีครับ มาจากโรงเรียนเทพศิรินทร์ร่มเกล้าครับ เหตุผลที่ ผมเล่นบอลเพราะว่าผมชอบบอลครับผมขอบคุณพ่อแม่ที่ผลักดันผมครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกิตินรัตน์แสน
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธาดาเนธนกุลครับ อายุสิบห้าปีมาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้ำเก้าครับ เหตุผลที่อยากเล่นบอลเพราะว่าชอบและอยากเป็นนักกีฬาอาชีพขอบคุณพ่อแม่ที่ผลักดันผมมาครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายจักริดก้างจักรครับอายุสิบเจ็ดปีครับ มาจากโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชลาดกระบังครับ เหตุผลที่เล่นฟุตบอลก็ชอบและอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพครับขอบคุณพ่อแม่ที่ผลักดันและให้โอกาสครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายพงศ์บริศรีพรหมอยู่ อายุ สิบสาม ปี อยู่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าเหตุผลที่เล่นฟุตบอลก็คืออยากเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพอยากดูพ่อแม่ครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายประพลหอมขจรครับอยู่โรงเรียนสารสาสน์วิทยาลัยเก้าอายุสิบสามปีครับ เหตุผลที่เหตุผลที่ผมอยากเล่นฟุตบอลเพราะว่าอยากให้พ่อแม่มีเงินใช้ในภายภาคหน้าครับขอบคุณโค้ชและพ่อแม่ที่ผลักดันครับ
ขอให้เธอจงเข้มแข็ง ขอให้เธอจงสู้ต่อไป แม้เส้นทางลำบากยากเย็นเพียงใดมืดแค่ไหน ยังมีแสงไฟปลายทาง